ความสดใสนะคะก็จริงแต่ว่าไอตัวเม็ดรวงข้าวมันห่าง สวัสดีค่ะทุกคนอัปเดตนะคะรวงข้าวที่ปลูกไว้วันนี้เป็นวันที่5นะคะซึ่งดูลักษณะของเขา ดูดินด้านบน แห้งนิดนึงแต่ว่าด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็ยังมีความชื้นอยู่ นะคะก็สังเกตดูว่าด้านล่างเขาก็ ยังมีความชื้นอยู่นะคะเราลดครั้งแรกตั้งแต่ที่เราปลูก ทีนี้กระถางนี้ด้านบนดินนะคะมันแห้งแต่ด้านล่างนะคะมันก็ยังมีความชื้นอยู่เหมือนกัน อันนี้มันอยู่ในร่มอยู่แดดรำไรนะคะแล้วสังเกตดูเขามีความสดใส นะคะก็จริงแต่ว่าไอตัวเม็ดรวงข้าวมันห่างดูลักษณะนะคะเพราะว่ามันยืดหาแสงตัวนี้ก็เม็ดก็จะห่างข้อก็จะห่างขึ้นจากที่ข้อถี่ๆนะคะก็เริ่มยืดแล้วก็เม็ดก็จะ เริ่มห่างขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องรอถึง7วันนะคะก็วันนี้วันที่5เราจะต้องขยับ ออกไปหาแสงได้แล้วนะคะสำหรับมือใหม่ที่รับไปนะคะก็วันนี้วันที่5หลังจากที่เราวางไว้ตรงใต้สแลนนะคะตรงนี้มันเป็นใต้สแลนนะคะก็คืออยู่ร่มลำไรนั่นแหละช่วงที่เราปลูกใหม่ๆไปค่ะเอาตัวนี้นะคะไปอาบแดดกันในวันนี้นะคะขยับหาแสง ขยับมาแล้วนะคะตรงนี้ก็คืออยู่ตรงแดดครึ่งวันก็ไม่โดนแดดตรงๆนะคะเพราะว่าเขาจะผ่านหลังคาตรงนี้นะคะ ครูก็จะมีหลังคาด้านนี้แล้วแสงมันจะลอดผ่านหลังคาลงมาตรงนี้นะคะก็จะทำให้ รวงข้าวขยับออกมาหาแสงแดดครึ่งวันแต่ถ้าแสงแดดกลางแจ้งเลยมันคือตรงโน้นนะคะอันนี้มันอยู่กลางแดดก็คือตรงโน้นนะคะกลางแดดก็คืออันนี้ ที่โดนแดดเต็มๆ เพราะฉะนั้นเวลาเราไล่ขยับเขาออกมาก็ออกมาหาแสงประมาณนี้นะคะเสร็จแล้ววันนี้ น้ำยังไม่ต้องรด เพราะว่า ดินนะคะ ดินยัง ด้านล่างยังมีความชื้นอยู่เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาดูกันนะคะว่าลักษณะดินจะเป็นอย่างไรนะคะ เอาละค่ะวันนี้เนาะก็ผู้ที่รับไปปลูกเสร็จ ก็ให้ตั้งเอาไว้ตรงที่แสงรำไรแบบที่ครูทำนะคะแล้วก็ พอครบวันที่5ขยับออกมาแสงครึ่งวันใครมีระเบียงนะคะระเบียงหน้าบ้านหรือจะใต้ร่มไม้ใหญ่ๆแบบนั้น นะคะก็นำมาแขวนเอาไว้ก่อน เพื่อที่จะให้เขาปรับตัวปรับสภาพพรุ่งนี้เรามาดูกันนะคะไหนๆจะปลูกรวงข้าวก็ปลูกให้ สวยนะคะเสร็จแล้วก็ดูกันไปเรื่อยๆนะคะเอาให้เก่งสำหรับรวงข้าวนะคะซึ่งเขาก็จะ มีความสดใสอยู่ ค่อยๆขยับออกมานะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้กับการปลูกต้นไม้อวบน้ำอัปเดตวันที่5นะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้มาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ